ห้องหนังสือในบ้านภักดีไนยนาถมีประตูข้างซ้ายเข้าไปในห้องนอน ข้างขวาออกไปเฉลียงทางขึ้นลง หลังมีหน้าต่าง เครื่องประดับประดาไม่เป็นของมีราคา แต่ใช้ดี ๆ พอเปิดม่าน อ้ายคำพานายล้ำเข้ามาทางประตูขวา นายล้ำนั้นเป็นคนอายุราวสี่สิบปี แต่หน้าแก่ ผมหงอกหน้าย่นมาก และจมูกออกจะแดงๆ เห็นได้ว่าเป็นคนกินเหล้าจัด แต่งกายค่อนข้างจะปอนๆ แต่ก็ยังเห็นได้ว่าเคยเป็นผู้ดีมาครั้งหนึ่งแล้ว
แล้วท่านเจ้าคุณเมื่อไหร่จะกลับ
คงอีกไม่ช้าละขอรับ ท่านเคยกลับจากออฟฟิศราวห้าโมงทุกวัน
ถ้างั้นฉันคอยอยู่นี่ก็ได้
ครับ
เดี๋ยวไม่ต้องมานั่งคอยฉันละ มีอะไรก็ทำซะ
ครับ
แกจะคอยอะไรอีกล่ะ
เปล่าครับ
ถ้าคอยอยู่กับฉันแล้วก็บอกได้ว่าจำเป็น ทำอะไรก็ทำซะ
ครับ
ฮ่าฮ่าดูท่าที ข้าคงไม่ได้แล้วมั้ง
อายุอี
แต่งตัวก็ปอนแทนทีเช่นนี้ แต่อย่าลืมว่าข้าเนี่ยมีตระกูลไม่ต่ำกว่าท่านพญาอรดีเลย
ครับ
แกไม่เชื่อ ทีแกก็ไม่เชื่อ บอกเลยว่าข้าจะไม่แตะต้องสิ่งของใดเป็นเด็ดขาดก่อนที่ท่านเจ้าคุณจะได้รับอนุญาต
ครับ
อะไรวะ
รับประทานโทษขอรับ
ใครวะ
อ้างว่าเป็นเรือเก่าของท่านใต้เท้า ข้าบอกว่าท่านยังไม่กลับจากออฟฟิศ ก็เลยไม่ยอมไป เลยเรื่อยขึ้นมาอยู่นี่ รอพบท่าน
เออ ดีแล้ว แกออกไปนั่งคอยอยู่ข้างนอกก็ได้
ขอรับผม
คอยอยู่ใกล้ ๆ เผื่อข้าจะเรียก
ขอรับผม
อ๋อใต้เท้าหัวนาผมไหว้ ดูสิใต้เท้าจะจำผมไม่ได้
อืมเหมือนจะจำได้คลับคล้ายคลับคา
นั่นสิขอรับ คนบุญขึ้นอย่างท่านจะจำผมได้เช่นไร
อืมนายล้ำใช่ไหม
ขอรับ นายล้ำทิพย์เดชะ
อ๋อนั่งก่อนสิ
ขอรับ
เป็นยังไงบ้างยังสบายดีอยู่ไหม
ขอรับ
หลังจากนั้น พญาพระฤดี กับนายล้ำ ได้พูดคุยกันสัพเพเหระ เรื่องการทุจริต การสูบบุหรี่ การไปอยู่ที่เมืองพิษณุโลก การทำมาหากินที่เมืองพิษณุโลก การค้าขายของนายล้ำ ทนายความตัดสินคดีของนายล้ำ เรื่องจีนกิมจีนเง็กที่เมืองพิษณุโลก เรื่องคุกที่พิษณุโลก และพญาพระฤดี ได้ชวนนายล้ำดื่มโซดา แต่นายล้ำ กลับถามหาเหล้าลัง จากนั้น พญาพระฤดี ได้เข้าประเด็น ถามนายล้ำว่า มาหาข้า มีธุระอันใด นายล้ำจึงตอบไปว่า หาโอกาส ที่จะมาพบกับแม่ละออ ทำให้พญาพระฤดีรู้สึกไม่ค่อยดี และลังเลใจ จึงพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้นายล้ำ พบเจอกับแม่ละออ จึงเริ่มมีปากเสียงกันเล็กน้อย และนายล้ำ ได้ทำการหมิ่นประมาทใส่พญาพระฤดี นายล้ำ ได้พูดว่าการตกระกำลำบาก เป็นอย่างไร ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหน ก็ไม่มีใครสนใจ จึงเริ่มมีปากเสียงกันมากขึ้น ทำให้พญาพระฤดี เดินไปหยิบแส้ม้า ที่แขวนอยู่ข้างหน้าต่าง เดินมาจะมาฟาดนายล้ำ
พูดกันดีไม่ชอบก็ต้องพูดอย่างเดียดฉานเลย
ใต้เท้าขอรับ แม่ลอขึ้นบันไดมาแล้วขอรับ
เปิดไป เขาดีกู
แหมคุณพ่อ อะไรวันนี้กลับบ้านไวจริงใช่ไหมจะกลับไม่ทันคุณพ่อกลับเสียทีเดียว
วันนี้พ่อเลิกงานไวไปหน่อยก็เลยรีบกลับ
นั่นใครคะ
เอาคนเข้ามาหาพ่อ
เขาเป็นเกลือเก่าของพ่อเจ้า เขานับถือข้าเป็นพี่เป็นน้อง
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องนับถือคุณเหมือนอาของดิฉัน แต่ทำไมฉันถึงไม่เคยเห็นคุณอาเลยล่ะ
อ๋อเข้าไปหัวเมืองมาน่ะเพิ่งกลับมาเมื่อกี้นี่
เมื่อไหร่คะ
เออ ก็ <coughs> นี่หล่อนคงจะจำฉันไม่ได้สิก็ล่าสุดที่ฉันเห็นแกน่ะก็ น่าจะเป็นเด็กแบบเบาะอยู่มั้ง
แหมถ้าอย่างนั้นคุณคงรู้จักคุณแม่ของดิฉันละสิคะ
รู้จัก รู้จักเลย
อืมเด็กไร้สัตว์
ถ้างั้นฉันก็ยิ่งดีใจมากขึ้นที่ได้พบคุณ ก็คุณพ่อดิฉันที่ตายล่ะคะ รู้จักไหม ถ้าใครบอกดิฉันว่าเป็นคนไม่ดีดิฉันไม่ยอมเชื่อเป็นอันขาด แต่ท่านก็เป็นคนดีจริงๆ อย่างที่ดิฉันนึกเอาในใจ คุณพ่อนี่ก็ได้บอกดิฉันว่าจริงไหมคะคุณพ่อ
แล้วใครบอกแล้วว่าพ่อเองเนี่ยเป็นคนไม่ดี
ดิฉันจะเชื่อยังไง ดูในรูปก็เห็นว่าเป็นคนดี เออนี่ คุณพ่อบอกแล้วหรือยังเรื่องดิฉันจะแต่งงาน
บอกแล้ว ฉันยินดีด้วย
คุณอาต้องมารดน้ำดิฉันนะคะ
เออ เออคือข้าต้องไป หัวเมืองสัปดาห์หน้า
โธ่ จะอยู่รดน้ำดิฉันหน่อยไม่ได้หรือคะ
เออ เดี๋ยวฉันจะติลองดูก่อน แต่ยังไงถ้าฉันมาไม่ได้จริง เดี๋ยวฉันจะอวยพรให้
ดิฉันรับพรล่วงหน้าไว้ก่อน คุณพ่อคะ ช่วยพูดจาชวนคุย คุณอาให้อยู่รดน้ำดิฉันหน่อยนะคะ ดิฉันจะเข้าไปในเรือนเสียทีละ คุณพ่อกับคุณอาคงอยากคุยกันอย่างผู้ชายสนุกกว่า
เจ้าพูดถูก เจ้าพูดถูกจริง หล่อน ดีเกินไปที่มันเป็นที่จะมาเป็นลูกฉัน
กดเรา
หล่อนได้สลักรูปพ่อหล่อนไว้ในใจเป็นอย่างดี <coughs> แล้วก็ไม่ต้องการลบรูปนั้นเสีย นี่แหละครับ แหวนของแม่นวล เก็บไว้เถอะนะครับ ผมไม่ต้องการมันแล้ว
ได้สิเพื่อนเอ้ย ได้ได้จัดการตามที่แกสั่งไว้ อย่าวิตกเลย
แล้วผมขอ แล้วผมขออะไรอีกอย่างนะครับ
อะไรว่ามาเถอะ
จะได้บอกความจริงแก่แม่ แม่ละออเลยนะขอรับ ให้เขา ถือรูปมันเก่านั้นว่าเป็นพ่อเขา ได้ถือตัวผมเป็น แล้วถือตัวผม
เออ เอาเถอะฉันจะทำตามเหมือนที่แกพูด
ผมลาที พรุ่งนี้ผมจะกลับไปพิษณุโลก
เอาเงินไปมั่งสิ เอ๊ะ คุณผม ผมขอรับ โอ้
เอานี่
ผมจะไม่ลืมพระเดชพระคุณที่ท่านเจ้าคุณให้ผมมาเลย
อย่าพูดให้มากนักเลย เอาเงินเอาเงินใส่กระเป๋าเสียเถอะ
ขอรับ ผมจะตั้งใจทำมาหากิน ผมจะทำทุกอย่าง
เออแม่ละออน่าน่าจะรักข้าเหมือนเดิมแหละ
ผมเชื่อ ผมเชื่อครับ ท่านคุณ
ไปเถอะ
ผมรัก ผมขอตัวลาก่อนนะขอรับ
ครับ สูบบุหรี่ไหมล่ะ
ไม่เอาใจเย็น
ขอรับ ขอขอบคุณ
แหม
สองสาม
แหมอะไรคุณพ่อวันนี้กลับบันจริง ใช่ไหม แหมคุณพ่อ